ถามกูทำไม
เอ้าก็เผื่อมึงรู้ไง
รู้เหี้ยอะไรอะ
แย่ว่ะ ไป
แม่มึงอะ
ไอ้เคียนี่เล่นไม่อะกู
เรื่องของแม่มึง
ฮ่ากูคิดแป๊บเลยเลยดิ
กูไม่รู้ไงนะกู
เราเลือกอะไรได้บ้าง
ไม่รู้อ่ะ กูอยากเล่นอะไรแปลกๆอ่ะ
เอาดิหยิบมาเลยไม่ห้าม
มาละ
โอเคกูรู้ละ งั้นก็ อืม กูจะหยิบตัวที่กูไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอะในชีวิตนี้
ไม่เคยเล่นเหี้ยอะไรไม่เคยเล่นไอ้สัส
กูไม่เคยอ่าตัวนี้อ่ะ
เออ โอ้ ไม่ได้ต่างกันเลยปะ
กูให้มึงเลือกเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันเลยตัวที่มึงให้กูดูเมื่อกี้สองตัวนะมึงไม่ได้เล่นต่าง
ได้เลยได้ ได้
แม่มึงอะ
ในเหี้ยทีมเรา
ไอ้ชิ้นนี้ไม่เลือก
ทีมเราดอสดอสทำไมอ่ะด่านดี
เออ ก็ด่านดีอะตายเออกูต้องไปเจอด่านนั้นใช่ไหม
โอ้ เอ้ยไปเรามีวิชาลับอยู่วิชาลับตระกูลไปเหรอ ยกเลิกกดเลิก
Match found.
เฮ้ยโอ้ด่านดี
อะไร โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ ก็ยังดีกว่าด่านนั่น
ไม่อยากได้ด่านนั้นไหมล่ะ
ไม่เป็นไรมันด่านนี้ก็ดีแล้ว
ไลออดมีให้มึงเลือกระหว่างด่านนั้นกับด่านนี้อ่ะ
ด่านนี้เลยไม่ไหวแล้วกู กูต้องการพลังอย่างมาก
ได้เลย ไปละเจ็ดโคเรีย
มาเลยเว้ย
เจอกูแน่ไอ้เหี้ยเจ็ดโคราช เฮ้ยขอลองเลยนะ Player One กดสักทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้น
เฮ้ยโอ้กดแล้วได้เล่นแล้วนิว
ในที่สุด
ได้เล่นสักทีนึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้วเฮียกูนึกว่าจะดออีกคน
สิบเก้าสิบสี่ว่ะปั๊บคิดว่าไงวะ
ฮะ
สิบเก้าสิบสี่
<laughs> เปิด มันอาจจะยิงแม่นกว่าพวกเราก็ได้ด้วย
ถ้าถ้าถ้ามีแววนะเว้ยกูจะไปเลย
ขี้เกียจเล่นแล้วอะ
เออขี้เกียจเล่นแล้วไอ้สัสเกมเกมเริ่มเหี้ยทุกวันแล้ว
Reyna,
ไม่ได้เหี้ยเพราะอะไรนะ
there are better ways to survive than your
เหี้ยเพราะคนเล่นนี่แหละ
เราต้องไปเล่นอันนั้นเว้ยนิว
I'm so ashamed.
อะไรวะ
Pobre de mí.
Apex
How will I live with myself?
ไหนคอมกาเล่นไม่ได้
แย่ว่ะ
ต้องกูต้องอัพ ซี พี ยู ก่อนอัพปุ๊บเล่นได้เลย
พอดีอ่ะปีปีหน้ากูอ่ะซื้อฮาร์ดดิสก์ได้อะ
ปีหน้าเลยเหรอ
เออปีหน้าเลยอะ
ปีหน้าปีปีหน้าไหนอะปีหน้าอีกอีกอีกไม่กี่วันนี้หรือว่าหรือว่าปีหน้าแบบ
ไม่ ปีหน้าถัดไป
สองพันสองพันนู่นอะ
สองพันสิบห้า
ปีหน้าถัดไป สองพันสิบห้าแม่มึงอะ
<laughs> เล่นไดเดอร์
กันนานไปไหม มึงเก็บเงินแค่สองพันบาทไม่ใช้เวลาปีหนึ่งเลย
ไม่ถึงไม่ถึงสองพันแค่พันสามพันสามกว่า
นั่นแหละ เอ้า ต้องปีหนึ่งเลยเหรอถ้างั้นน่ะ
โอ้าก็แบบ เดี๋ยวกูได้ควักเงินออกมาซื้อของอีกไง
เหี้ยอะไรอะแหวกมากเลย
Still in sight. Blocking sight.
แนว
Placing sentry.
กูโดนคลิกซ้ายสองทีตายไปเลย
มันยิงมึงจากตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน มันยิงทะลุกูยิงทะลุสโมกกูกูไม่รู้
Reloading.
เศษเศษกำลังทำอะไร
Reloading.
เศษกูงงว่าอ๋อเศษผู้เล่นใหม่ใช่
Oh, enemy spotted B.
Last player standing.
กูเลือกอะไรได้มั่งนิว
เอเศษแล้วกูร้องไห้จริงนะเว้ยเมื่อกี้
เอ๊ะเขาพูดเล่นใหม่
เศษกากเลย
ไม่เขาพูดเล่นใหม่เฮียนี่
ใหม่ใหม่ก็คือกากเว้ย
ก่อนจะเก่งก็ต้องกากมาก่อนปะ วะ
This place is nice, but not nice enough to die in.
แต่พวกที่นี่มันกากมันยัง กากอยู่บางค่ำเลยเว้ย
Let's win and get out of here.
มันไม่ได้เก่งขึ้นเลยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้นิวกลัวคลิปไม่ได้เฮีย ไม่ดีไม่ดี
ดู toxic
ไอ้เฮียนี่
มันกากอะ ไม่ใช่การบูลลี่นี่ไม่ใช่การ toxic เลยแต่มันคือการพูดความจริง
Here.
ความจริงเขาถูกต้องเสมอแหละไอ้สัส
I one.
เออโอ้เข้าใจละ
ต้องระวังเลย
ไอ้เคียนี่
แล้วใครมันเดิน ไปแล้วปะ มึงดูมึงมึงดูแล้วว่ามึง มึงรู้ว่ามึงรู้เลยว่ามัน
Enemy spotted B.
กาก
Alarm bot out.
ตกมามาเหี้ยแล้ว
เฮ้ย ไม่เสียงไม่เสียง
ระวัง
ไอ้เห็นปืน กูอ่ะ กูยิงโดนมันมันก็ยิงโดนกู
ปืนดีจัง
ปืนมันโหดมากเลยนะเนี่ยจะเอาเหรอ
ไม่เอา
กูกูไม่ได้เข้าไปนะ
ตามสบายเลย
Their eyes are down.
เอ้า
Blocking sight.
เฮ้ยเอาเอา
Ah, Sage kill.
พวกมึงไม่เช็คกันเลยเออ
ก็กูคิดว่าไอ้เหี้ยคิวจอมเดินไปแล้วก็เช็คแล้วไง
Reloading. What area is dead?
Last player standing.
จบแล้วไอ้เหี้ย
Spike down mid.
จบละ ไอ้ปั๊บมาดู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 
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
จีจีแม่มึงอะ
One enemy remaining.
Three. Oh! Their tech is only as good as their skill. And there we have some beats.
ร้องไห้เลยหมดหมดตัวแล้ว
เอ้ยมีดใหญ่จัง ลุงมีดลุงใหญ่จัง ไอ้เหี้ยนิ้วมึงดูดิ
ผมแม่มันปั๊บไม่เป็นไรหรอก
มีดมีดดูดีกว่าไม้จิ้มฟันมึงเหรอ
อ่าแม่ง
ไอ้ what
Spike down A.
ไปสองอุ้ยเดินยิง
Last player standing.
I know exactly where you are.
เวลสิบสี่ก็โหดเหมือนกันนี่หว่า
เนี่ยโอเขาจะเก่งมาก่อนก็ได้โอ แบบเล่นเกมอื่นมาเก่งไง
อ๋อไอ้ไอ้นี่ตายแล้วเว้ยอีกไม่เกินสิบห้าวีแบบโอเคนะ
อือหือ
โอเคมันตายละ
<laughs>
<laughs> กูบอกแล้วว่าไม่เกินสิบห้าวิ
Reload syndrome
Die. If you need help figuring out how, just ask.
แล้วจบแล้ว
นะมีปืนดีๆแล้วแล้วเอาจริงละ
ไปกลางดีกว่าเฮียเพราะว่า Cypher มันชอบ ยู บี มันก็จะไปกลางนะ
เอาเลย ซึ่งกูเดี๋ยวกูจัดการมีเองเว้ยเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
เอาเลย
เนี่ยมึงเห็นมึงเห็นห้าห้าคนนั้นปะเดี๋ยวกูฆ่าฆ่าเรียบเลยเว้ย
This is where placing alarm bot.
ไปแล้วละ
กระดาษปากจังเลยเวลาพูดอะไรอย่างงี้
ไปเลย ไปเลยเว้ยกูรออยู่
เปิดออกมามีออฟก็ไม่หานะ
Enemy spotted B.
น้องบ่าวจะทำอะไรนี่
Wall raised.
Spike down mid.
ไปอะ เข้าใจละ
<laughs> กูกูหาอยู่ไม่ไหวเฮีย กูกวาดคลิปไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาลง YouTube แล้วมึงมาดู โคตรฮา เลยเอาเลยเซตเอาเลย
Thirty seconds left.
เศษหลอกล่ออยู่นิวเศษหลอกล่ออยู่
ลองลองไงวะ
มันมันปา skill ทั้งหมดเลย
เข้าใจละ
Bro, bro, ke A bro.
Last player standing.
Ayo bro, ke A bro.
กูไม่ได้ยินเลยเลยปั๊บเมื่อกี้เสียงมันโคตรดังเลย
อะไร โทษ
มึงขำมึงขำโคตรดังเลยกูไม่
Bro,
ได้ยินเลยเลยเมื่อกี้
sehat bro.
กูไม่รู้มาทางไหน
โทษโทษโทษ
Bro, are you okay?
<laughs> มึงดูดิหมดใจไม่ไหว
เล่นเฮียอะไรอยู่เนี่ย
I can hold an area pretty well myself.
เสร็จเพิ่ง เล่น แต่ถ้ามันมี skin ไว้ไอ้สัตว์
Shot covers angles I can't.
มันไม่ได้เพิ่งเล่นเลยมาเล่นมานานแล้วเว้ยแล้วมันก็หยุดแค่นี้แหละจริงๆนะ
โอ้ยแย่ ว่ะ
Can someone get this?
ไอ้ยอมแพ้ได้แล้วจริงๆกูจะเลิกเล่นแล้วไอ้เหี้ยยอมเถอะ
Bro, bro, speknya bro, B C empat bro.
จริงๆโอ๊ตเออไปแล้วปั๊บบาย
Lempar bro.
Defenders win.
ตูบ
Eh Zaki, ngapain sih Zaki? Goblok. Noob.
ไอ้กูด่าดูทุกเกมเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอดใจไม่ไหว
แม่งเอ้ยกู ลบทิ้งแม่งไอ้เกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ใจเย็น เอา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 แบบกูพูดตรงๆนะ มันเหี้ยมากเลยเมื่อกี้ที่กูเห็นอะกูหมดกำลังใจเล่นเลย
กูหมดไปตั้งนานแล้ว
แย่ว่ะ
กูหมดก่อนมึงอีก
ควยเอออย่าพออย่าเลิกควย